กราบเรียนท่าน นายแพทย์เกียรติภูมิว่องไวจิต ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสอง แขกผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่าน กับผมในนามของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ และผู้เข้าร่วมการประชุมวิชาการ สาธารณสุขและเชิดชูเกียรติบุคลากรดีเด่นด้านสาธารณสุขเขตบริการสุขภาพที่สอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสอง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมในครั้งนี้ประธานได้กล่าวเปิดการประชุมวิชาการสาธารณสุขและเชิดชูเกียรติบุคลากรดีเด่นด้านสาธารณสุขเขตบริการสุขภาพที่สอง
ก็มีคำขวัญว่าได้พบหมอรอไม่นาน นะได้ยามาตรฐานเดียวกันได้พบหมอท่านไม่ต้องเอารูปไปติดนะฮะว่าคนไข้มาถึงก็ได้พบหมอแล้วมีมีแต่รูปนะฮะมาพบรูปหมอเท่านั้นไม่ใช่ได้พบหมอนี่หมายถึงก็ได้พูดคุยสนทนาได้ตรวจโรคนะรอไม่นานนะลดระยะเวลารอคอยนะครับและได้รับยาที่มาตรฐานเดียวกันคือการดูแลรักษาที่มีมาตรฐานเดียวกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะฝากท่านทั้งหลายไว้นะครับซึ่ง ในเขตบริการวันนี้นะครับถือเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มีโอกาสให้พวกเราได้ มาพบกันมากขนาดนี้ปกติเราก็ไม่ได้มากขนาดนี้นะทั้งหลายก็ได้ถือโอกาสเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับทางด้านวิชาการนะพร้อมกับเรื่องการเชิดชูนะบุคลากรดีเด่นทางด้านสาธารณสุขนะและทราบว่าตอนเย็นก็เกี่ยวข้องกับผู้ที่มีบุญคุณนะครับกับวงการสาธารณสุขนะทำงานจนถึงได้อายุเกษียณนะครับนะซึ่งอันนี้ผมก็อิจฉาท่านมากเพราะว่ายังไม่รู้ว่าผมจะได้เกษียณหรือไม่นะครับท่านทั้งหลายที่ได้เกษียณแล้วนี่ผมก็ ก็ดีใจแทนท่านทั้งหลายด้วยนะครับ แล้วก็คงได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของ นวัตกรรมนะครับในเรื่องของทางด้านวิชาการที่จะนำไปใช้ประโยชน์ที่หน้างานได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับผมก็ขอเปิดการประชุมวิชาการสาธารณสุขและเชิดชูเกียรติบุคลากรดีเด่นด้านสาธารณสุขเขตบริการสุขภาพที่สองปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บัดนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านอยู่ในที่นี้อย่างมีความสุขครับขอบคุณครับ
ค่ะเราจะมีพิธีเปิดอย่างห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปเลยค่ะ ค่ะพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะของการประชุมวิชาการสาธารณสุขและเชิดชูเกียรติบุคลากรดีเด่นค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สาขาผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพทย์หญิงวิจิตราแพงค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลโรงพยาบาลน้ำหนาว สาขาสาธารณสุขอำเภอ นายพรสิทธิ์ศรีสุขสาธารณสุขอำเภอหล่มเก่า สาขาการแพทย์นายแพทย์ประสิทธิ์คงเกิดนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ สาขาทันตแพทย์นางสาวชุตินาถอินทกนกทันตแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลหล่มสัก สาขาเภสัชกรนางสาววิภาวีอุบลศักดิ์เภสัชกรชำนาญการโรงพยาบาลหล่มสัก สาขาการพยาบาลนางสุภาพรนากลางพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ สาขาผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนางบังเอิญโพทองผู้อำนวยการรพสตวังวัดอำเภอวิเชียรบุรี สาขานักวิชาการสาธารณสุขนางนรีรัตน์ชัยอัครกันนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสาธารณสุขอำเภอชนแดน สาขาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนายสังเวียนปิณสุขเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหล่มเก่า และสาขาลูกจ้างประจำ นางณัฐการราชพรหมพนักงานช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาลหล่มสัก เรียนเชิญทุกท่านนะคะถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานเป็นบุคคลดีเด่นสิบสาขาจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ทั้งสิบท่าน เราจะเห็นรอยยิ้มความปลาบปลื้มบนใบหน้าของทุกท่านนะคะ ที่ได้รับโล่รางวัลในวันนี้ เหล็กตัวจังหวัดสุโขทัยค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะคะ